โรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีได้จัดโครงการอบรมการซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ นายแพทย์เมธีวงเสนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีได้เป็นประธานเปิดโครงการอบรมการซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจพร้อมทั้งตระหนักผลกระทบและอันตรายจากการเกิดอัคคีภัยบุคลากรประจำหน่วยงานต่างๆได้มีความรู้เบื้องต้นในการดูแลและการใช้เครื่องดับเพลิงได้อย่างถูกต้องเพื่อให้เกิดความเข้าใจในแผนการป้องกันอัคคีภัยความรู้เบื้องต้นในการใช้อุปกรณ์ตลอดจนเข้าใจระบบการป้องกันภัยเมื่อเกิดเหตุการณ์สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ฉุกเฉินเบื้องต้นและปฏิบัติการได้อย่างถูกต้องและได้มีการฝึกปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุการณ์โดยมีอาจารย์วัฒนาต่ายจันทร์เจ้าพนักงานป้องกันสาธารณภัยชำนาญการงานป้องกันสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นวิทยากรโดยมีบุคลากรเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมะเร็งลพบุรีเข้าร่วมโครงการอบรมและซ้อมแผนป้องกันและระงับอัคคีภัยจำนวน สองร้อย คนครับ
ฝึกภาคปฏิบัติการการดับเพลิงในวันนี้ครับ
ปรบมือดังๆด้วยขอบคุณครับ
เอาเลยอันนี้อันนี้อันนี้อ้าวอย่างนั้นแหละถูกต้องนี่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 แสดงว่าเคยหนีสามีไปเที่ยวบ่อย แสดงว่าได้เมียคนสุดท้ายนะอ่าจะมาเจ็บก็ได้แล้วแต่
ด้านหน้าก่อนนะคะ พี่หนึ่งพี่ป๊อปพี่หนึ่ง
ยังไม่หมดอีกอีกจะคนไป
ดีค่ะจากศึกษาในการหนึ่งนะคะ แจ้งเหตุอัคคีสองค่ะ
ไปรวมยังจุดรวมพลจุดที่สองเชิญครับไปเป็นแถวครับ